พบกับเราทีมทนายความด็อกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตีธนิพลสัมปักษาทีมทนายความด็อกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความนะครับแต่นี้นะครับผมก็จะมาตอบคาถามว่าผมเพื่อนๆในแฟนเพจเฟสบุ๊กของเรานะครับที่ีย้สอบถามกันเข้ามา มากเลยนะครับโดยเพื่อนท่านนี้นะครับเขาได้ก็ได้สอบถามกันเข้ามานะครับในคำนองที่ว่าเ,าเดี๋ยวผมจะเล่าเป็นข้อจริงให้ฟังเลยนะครับก็คือว่าสามีเป็นหนี้ฮะพอมีการทวงถามสามีปรากฏว่าภรรยาโกรธมีการเขียนด่าและดําเนินการติดประจานหน้าที่ทํางานโดยมีการใส่ร้ายว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับสามีเพื่อให้เราโกดจะเป็นเหตุในการไม่จ่ายเงินหนี้นะจะได้เป็นเหตุในการไม่จ่ายหนี้ ปะระเด็นคือต้องการที่จะ้องทุกกรณีหมิ่นประมาทได้ดูหมิ่นแบบนี้เข้ามาตะใดการติดป้ายประกาศให้สาธารณชนรับรู้และติดทีมง,งานมีผลต่อความเจริญก้าวหน้าแก่หน้าที่การงานถ้าคครถึงที่สุดชนะแต่ปรากฏว่าเขาไม่มีเงินจ่ายทั้ตนตอนต่อไปต้องทำยังไงนะครับแต่คำถามของเพื่อนๆท่านนี้นะฮะก็ผมก็ขอชี้แจงนะครับว่าการที่เขาได้มากระทำการดังกล่าวนะผมกรณีถือว่าเป็น การทาความผิดอาญาฐานมีประมาทครับผมเป็นความผิดตามตามตาตราออ326ประมวลกฎหมายอาญาครับส่วนความผิดดูหมิ่นซึ่งหน้านะฮะย่อมเป็นความผิดตามมาตรา393ครั้งนี้นะครับการปิดป้ายประกาศลักษณะเป็นการประจาเนี่ยจึงเป็นการกระทาความผิดถามมีประมาทด้วยการโฆษณานด้วยอีกเช่นกันนะครับผมตาม,มประมวลกฎหมายอาญา,ามตาตรา328นะครับ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการที่ว่าเขาเนี่ยได้มาทาการติดอ่ติดประกาศเนาะยังทําให้ท่านเสียชื่อเสียงอีกทางหนึ่งด้วยนะครับซึ่งท่านก็สามารถที่จะฟ้องร้องในทางแพ่งได้นะครับผมเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายนะครับซึ่งในการนี้ท่านก็อาจจะยื่นคําร้องขอเข้าเป็นผู้เสียหายแล้วครับเพื่อเพินโจทฟ้องร่วมกับพนักงานอายการนะครับผม่อใช้สิทธิดําเนินการกับบุคคลดังกล่าวต่อไปนะครับผมแต่หากบุคคลนั้นเนี่ยไม่ยอมที่จะชำระเงินนะครับ ่านก็สามารถที่จะเป็นสืบทรัพย์สินได้ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตามยึดทรัพย์สินนั้นต่อไปนะครับผมก็ต้องฝากเอาไว้นะครับจบกันไปแล้วนะครับสําหรับการตอบคําถามของแฟนเพจท่านนี้นะครับท่านใดที่มีคําถามนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook ของเราได้นะครับหรือนะครับจะโทรมาหาธนายความโดยตรงได้เลยนะครับทางเรายินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับส่วนในครั้งหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ตลอดวันนี้นะครับหากใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์นะครับกด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ